สวัสดีจ้า มื้อนี้หั้นยายไหวเฮ็ดซุปบักแปบเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ อันบักแปบ อันแปๆ น่ะ เฮาต้มบ่หรือเฮานึ่งก็ได้ ให้มันเปื่อยๆ แล้วหั้นกะว่าหยิกสุก มันอ่อนแล้วเด้ สิคุยให้มันสะเด็ดน้ำ เอาใส่กระซ้อนใส่หยังก็ได้ หรือเฮานึ่งหั้นก็ให้มันเย็นก็ได้ แล้วก็มาสับ มาสับฝักให้มันมุ่นๆ พี่น้อง ไว้ก่อนอื่นนะ แล้วก็ป่นปลาไว้พร้อมพุ้นน่ะ ป่นปลาใส่เด้อ มันค่อยแซ่บเด้อ ป่นปลา ป่นปลาใส่ แล้วก็หั่นหอม อันดับนั้นนั่นแท้ๆ พุ้นน่ะ บักงาเพีย เคล็ดลับอีกอะ มันนี่หอมพี่น้อง มันนี่แซ่บ อันบักงาขาวบ้านเฮานะ ยายไหวอีทำให้เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ แล้วก็เอาบักพริกนี่ใส่อีกจักหน่อย เพราะว่าบักป่นนั่นกะย้านว่าบ่เผ็ดนะ ยายไหวก็อีเอาบักพริกนี่หั้นใส่ไว้เด้จักหน่อยนี่ เพราะว่าเอาแต่ป่นใส่กะย้านว่ามันบ่เผ็ด ยายไหวก็อีตำบักแปบเด้อบัดนี้ ก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เฮาก็ตำบักแปบ ตำบักแปบให้มันได้ๆ จ้ะ ตำให้มันแตกๆ มันค่อยเข้ากัน เวลาเฮาป่น เฮาใส่หอม ใส่บักงาจั่งซี้ บักแปบบ้านเฮา อันนี้แท้ มันก็ได้กินโดนอยู่ เพราะว่ามันเป็นแล้วเผื่อมันอีห้วย บักแปบเนี่ย มันบ่คือผักอันอื่น พี่น้อง ตำให้มันดีๆ ว่าแตกๆ จั่งซี้ แล้วเฮาค่อยเอาป่นลงบัดนั้นนะ มันยำก็ง่าย คันเฮาตำแรกๆ นะ มันบ่ยาก เพราะว่าไป มันบ่ยาก แล้วก็แก่นมันก็แตกดี เพราะว่าเฮาตำให้มันแตก มันอีแซ่บ มันคือเฮาป่นนะ คือเฮาป่นนะ บัดนี้ก่อนอื่นแล้วตำแตกแล้วเด้อเนี่ย นี่พี่น้อง เอาป่นใส่เด้อบัดเนี่ย จ้ะ ใส่เบิดเลย อย่าซะ มันค่อยแซ่บ แล้วก็เอาบักงาเฮาลงเลยซะ พร้อมกันเลย ใส่เบิดเลยบักงานะ มันค่อยแซ่บ แล้วก็หอมนี่ก็ใส่เลยพี่น้องพุ้นน่ะ หอมบัวแดงก็ใส่ได้เด้อ ซุปผักเนี่ย มันอีหอม หอมบัวแดง ผักชี หยังเฮานะ แล้วก็ตำบัดเนี่ยพี่น้อง เอาผงนัวใส่นำจักหน่อยก่อนเด้อ เอาใส่ เออ เอาใส่มันแซ่บ ผงนัว ตำให้มันเข้าๆ กันบัดเนี่ยพี่น้อง ตำให้มันเข้าๆ กัน นี่ อันซุปผักบ้านเฮานะ ตำบักแปบเด้ อันเป็นผักธรรมชาตินะ ผักเฮาบ่ได้ฉีดยุกฉีดยา มันสิเป็นเครือและเป็นหน่วยไป คันพี่น้องเคยนั่นกะเพิ่นก็สิฮู้จักดอก คันเคยมีนะ บัดนี้มันแค้นหั้น เฮาก็เอาน้ำอันต้มปลานะ ที่ว่าเฮาอันเฮ็ดป่นแล้วเฮาบ่ใส่แล้วเทื่อละ มันแค้นนี่เฮาก็ใส่อีกเนี่ยจ้ะ เอาน้ำปลาต้มเฮานะใส่อีกอะจ้ะ เออ แล้วก็คนพี่น้องจ้ะ นะ เออ คนให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากัน แล้วก็เอาออกก่อนเนี่ย เอาสากเฮาออกก่อน แล้วก็คนอีกบัดเนี่ยพี่น้อง โอ้ มันยังแค้นอยู่เด้ ซิกะเอาใส่อีกก็ได้เนี่ย น้ำต้มปลาเฮาหั่นล่ะ น้ำต้มปลาเฮาล่ะ เพราะว่าเอาใส่ให้มันคนง่ายหั้นนะ คันมันแค้นหลายมันก็บ่นัว บัดนี้หั้นยายไหวซิมเบิ่งก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ว่าเค็มจางนะบัดเนี้ย พุ้นล่ะ บ่ได้เอาข้าวเหนียวมาตุ้ยลงเบิ่งเด้อบัดเนี้ย ซิมเบิ่งก่อนเด้อ พี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ ตอนบักแปบเฮาก็ตำอันเปื่อยแล้ว ตำสุกแล้ว มันค่อยเข้ากัน มันยำก็ง่าย คันตำบ่เข้ากันหั้น มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดหั้น มันบ่เข้าเครื่อง แม่นเฮาเฮ็ดซุปเฮ็ดหยังก็ได้ มันบ่เข้าเครื่อง อันนี้หั้นยายไหวซิมเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เผื่อ ตำจะแม่นเตียนดี แซ่บ อร่อยมาก ซุปบักแปบ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ คลิปซุปบักแปบ คลิปอันใดก็ได้ ที่ยายไหวลงเฮ็ดพื้นบ้านเฮาเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ แซ่บอีหลีพี่น้อง อาหารพื้นบ้านเฮานะ